อ่ะวันนี้มาตอบคำถามหลายๆคนนะครับ หลายคนมาถามผม เกี่ยวกับแลกเปลี่ยนนะครับก็คือต้องยอมรับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันดาวลงนะครับ แล้วก็คนก็ ขาดหนทางในการทำมาหากินนะครับ หลายคนก็มาถามผมว่า เอ้พี่ชาญ แลกเปลี่ยนเนี่ยมันทำเป็นอาชีพหลักได้ไหม คือไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะทำอะไรได้ไหมคืออยากมีรายได้เข้ามา เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย แล้วก็หลายคนก็บอกมีทุนแค่นี้โอ หลักหมื่นหลักอะไรเนี่ยผมก็อยากบอกท่านว่า ผมเองผมไม่รู้นะครับว่าเงินมันจะขึ้นเมื่อไหร่ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลงเมื่อไหร่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ นะครับ ถ้าใครจะมาทำเป็นอาชีพหลักเลยเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำนะคุณอาจจะฟังใครมาก็ได้บอกว่ารวยภายในสามเดือนจากการแลกเปลี่ยนหรือว่าสองเดือนอะไรแลกเปลี่ยนครับ คุณอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อนะครับ ผมเองผมก็ยังทำหลายอย่างนะครับแลกเปลี่ยนเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมบอกให้แลกเปลี่ยนอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งของการที่ ทำรายได้คือมันดีกว่าคุณฝากเงินอะ ใช่ป่ะผมว่าดีกว่าเยอะเลยหลายคน เปลี่ยนจากฝากเงินเนี่ยอย่างล้านเนี่ย เป็นทั้งปีได้ประมาณ สามพัน ยังไม่ถึงอ่ะแต่ถ้าคุณแลกเปลี่ยน พอจังหวะที่มันลงคุณไปซื้อจังหวะที่ คุณขึ้นมันก็ไปขายหรือถ้าใครนักเลงหน่อยก็จับจังหวะตอนที่มันขึ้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 นแล้วก็ซื้อเอองั้นได้แต่ถ้าใคร เหมือนหลังชนฝาแล้วมาทำแลกเปลี่ยนนะครับผมไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำเพราะว่าเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะขึ้นมันจะลงมันจะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับเพราะทุกอย่าง แลกเปลี่ยนเงินมันคือเหมือน เป็นตัวแทนของประเทศประเทศหนึ่งครับขึ้นอยู่ว่าประเทศไหนอ่อนประเทศไหนแข็งมันก็เวทกันนะครับ เช่นสิ่งที่ผมจะแนะนำคุณก็คือคุณต้องไปหางานทำ หางานทำทำออนไลน์ทำอะไรก็ได้หาผ่านแอป Shopee อะไรก็ได้คุณทำไปทำ dropship ไปก็ได้ที่มันใช้เงินลงทุนน้อยแต่ถ้าเปิดหน้าร้านผมไม่ค่อยแนะนำนะครับอย่างผมเองอะทุกวันเนี้ยผมก็ยัง ไม่ได้ทำแลกเปลี่ยน อย่างเดียวนะครับแลกเปลี่ยนช่วงที่ผ่านมาก็ไปเชียงใหม่ไม่ได้นะครับ ก็โควิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ผมก็ยังเลี้ยงวัวอยู่ด้วย เลี้ยงวัวทำออนไลน์ทำอะไร หารายได้จาก YouTube ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างผมไม่ได้หาช่องทางเดียวนะครับ ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับถ้าใครจะมาแบบ มาถามผมว่าเอามาเป็นที่พึ่งทางตายแลกเปลี่ยนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือว่ารวยในสามเดือนคุณ อย่าอย่าอย่ามาทำนะครับก็ฝากทุกท่านไว้แค่นี้นะครับมาอัปเดตแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่อัปเดตเกี่ยวกับการเงิน นะครับเอออีกเรื่องนึงครับ ยู เอส นะครับ ยู เอส ถ้าใครซื้อคุณก็ เรามาระวังนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะมีการกู้เงินแล้วลอกใหม่เข้ามานะครับ แน่นอนของมีมากมันจะถูกนะครับ ของมีน้อยมันจะแพง ฝากแง่คิดไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ